สวัสดีครับ สมาชิกช่อง Gsport Channel วันนี้อยู่กับผมเจด G Sport เหมือนเดิมในช่วงเล่าก่อนแข่งนะครับย้ำว่าเราเจอกันแบบนี้ทุกวันนะครับ พูดคุยพรีวิวก่อนเกมหลังเกมนะครับ มาเล่าเรื่องราวของแต่ละคู่ เพื่อให้คุณได้ดูฟุตบอลกันสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพจ Gsport Channel ด้วยนะครับ กด See First เวลาที่ลงคลิป หรือว่าโพสต์อะไรจะได้เด้งแจ้งเตือนไปที่หน้ามือถือของคุณนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับ Gsport Channel ครับเอามาถึงวันอังคารนะครับ หลังจากที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบรรดาลีกใหญ่ๆก็ทยอยปิดฤดูกาลกันไปหมดแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเล่าก่อนแข่งผมเลยจะเอาเรื่องราวของประเทศโรมาเนียครับ ทีมเอาง่ายๆว่าสโมสรต่างๆในโรมาเนียก็จะแข่งคืนวันนี้เป็นนัดปิดฤดูกาลเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ารูปแบบฟอร์แมตการแข่งขันเนี่ยจะไม่เหมือนบรรดาลีกใหญ่ๆที่เราดูกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเยอรมันอิตาลีสเปนหรือว่าฝรั่งเศส คือในโรมาเนียเนี่ยเขาจะมีฤดูกาลปกติก่อนนะครับ ปรากฏว่าในฤดูกาลปกติเนี่ยทีมที่จบอันดับหนึ่งของตารางคือเซอัวบูคาเรสต์มีอยู่ 65 คะแนนนะครับ แต่ว่าอันดับ 2 เป็น CFR คลูจที่มีอยู่ 64 คะแนน เอาง่ายๆว่าคะแนนตามกันแต้มเดียว แต่ว่าไม่ได้ว่าบทสรุปแชมป์ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะต้องมีการแยกออกมาเป็นรอบแชมเปี้ยนชิพกรุ๊ปก็คือเอา 6 ทีมของหัวตาราง 6 อันดับแรก มาแข่งกันอีกรอบหนึ่งเป็นรอบแชมเปี้ยนชิพกรุ๊ปนะครับ ใครที่เก็บแต้มได้มากกว่า คือร่วมกับแต้มของเดิมด้วย ก็จะคว้าแชมป์ฟุตบอลลีกโรมาเนียฤดูกาลนั้นไปครองนะครับ ซึ่งปรากฏว่าไปไปมาๆเนี่ยในรอบแชมเปี้ยนชิพกรุ๊ปที่แข่งไปแล้ว 9 นัด เป็น CFR คลูจที่มาเร่งเครื่องนะครับ 9 นัดที่ผ่านมาชนะ 6 เสมอ 1 แล้วแพ้ไป 2 นะครับ ในขณะที่เซวัวบูคาเรสต์ทีมที่ได้อันดับ 1 ในฤดูกาลปกติ ผลงานไม่ดีนะครับ ชนะ 3 เสมอ 3 แล้วแพ้ไปถึง 3 เกม ก็เลยทำให้คะแนนถึงตรงนี้เนี่ย CFR คลูจดูจากค่าสัมประสิทธิ์แล้วมี 51 แต้ม ในขณะที่เซวัวบูคาเรสต์มีอยู่ 45 แต้มนะครับ ก็เลยทำให้ CFR คลูจการันตีการคว้าแชมป์ลีกโรมาเนียฤดูกาลนี้ไปครองเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าคืนวันนี้จะเจอกันเป็นนัดปิดฤดูกาลนัดส่งท้ายนะครับ CFR คลูจจะเปิดบ้านเจอกับเซียอัวบูคาเรสต์ครับ CFR คลูจเนี่ยเกมที่แล้วบุกไปชนะโบโตซานีมา 1-0 นะครับ ตัวหลักๆก็ซีเปียงเบรกรีน่าซิตทอนสันนะครับ คู่หน้าเป็นอาเดียนกีเดียเล่นกับกาเบรียลเดเบลชู หัวหอกชาวโครแอตในขณะที่เซอร์บูคาเรสต์เนี่ยมีอยู่ 45 แต้มนะครับ เกมล่าสุดซึ่งถือว่าเสียหายมาก ก็คือการแพ้คาราบ้านให้กับครายโอวามา 0-1 นะครับ มีอเล็กซานดูมูซี่ คู่หน้าเป็นอิโอนูวีนากับอาเรียนนิต้านะครับ ซึ่งแน่นอนไม่มีผลอะไรแล้วครับ เพราะว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามครูซนำ6แต้ม เหลือนัดเดียวเซลบูคาเรสต์ไล่ไม่ทันแน่ แต่ว่าความสำคัญคือการมอบถ้วยแชมป์ในวันนี้นะครับ ผมดูแล้วใครเป็นแฟนฟุตบอลลีกโรมาเนียก็ลองติดตามกันได้นะครับ CFR ครูซเป็นทีมที่ เริ่มจะมามีผลงานดีในช่วงหลังนะครับการคว้าแชมป์ลีกฤดูกาลนี้เป็นสมัยที่ 7 ในประวัติศาสตร์ของสโมสรก็จะเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งในคืนวันนี้นะครับนี่ก็คือเล่าก่อนแข่งนะครับที่ผมนำมาฝากกันฟุตบอลลีกโรมาเนียครับเดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่าเดี๋ยวมาฟุตบอลลีกใหญ่ๆกลับมาฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศก็ยังรออยู่นะครับก็ติดตามกันได้กับเล่าก่อนแข่งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยสำหรับ Gsport Channel นะครับเพจของเราฝากไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ